สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ช่องรักป่าก็นำพามาเที่ยวป่าเที่ยวเขา นี่ผมก็มาเจอกับ ต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นกระเถาไม้เลื้อย ขนาดกลางๆ แต่ก็ไม่รู้จักว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ต้นแบบนี้ผมเคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปหลายคลิปแล้วครับเพราะถ้าผมเจอผม อดไม่ได้ที่จะต้องบันทึกวิดีโอครับเพราะเขามีความเป็นศิลปะอยู่ในตัวเองครับ ลักษณะก็จะเหมือนพวกต้นไม้โบราณนะครับแต่ว่าเขาเป็น ไม้ชนิดเขาเรียกว่าประเภทรอเลื้อยครับ เขามีรากอากาศด้วยนะครับ ลักษณะเป็นปุ่มเป็นปมเป็นขดเป็นโขด เป็นร่องเป็นเกลียวดูสวยครับ ส่วนต้นใหญ่นี่คือต้นจันทร์ ครับก็ดูกันเพลินๆดูกันสวยๆครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไร อาจจะเรียกว่าเป็น ศิลปะจากธรรมชาติ ก็จะมีให้เห็นตามป่าตามเขาครับ ในหมู่บ้านในชุมชนก็หาดูยากครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ